สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนค่ะ มาพบกันเช่นเคยนะคะ ในวันอาทิตย์ อยากช่วงค่ำคืนวันอาทิตย์นะคะ จริงๆตอนนี้ถ้าดูจากเวลาแล้วเนี่ย ก็เรียกได้ว่า เข้าสู่วันจันทร์แล้วนะคะ ก็เพิ่งสอนคลาสสุดท้ายเสร็จอะไรอย่างนี้ก็ตามเคยค่ะ มานั่งพูดคุยกับนักเรียนเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่สำหรับวันนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้มาพูดถึงเรื่องของการเรียนภาษาเยอรมันมากนักเนาะ แต่ว่าก็ยังเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกันนะคะ อยากจะมาเล่าถึงประสบการณ์ หรือว่าเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ในประเทศที่ใช้ภาษาเยอรมันค่ะ ในวันนี้เนาะ ซึ่งก็จะเล่าตามหนังสือเล่มนี้นะคะ มาแนะนำหนังสือเล่มนี้เนาะ จริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นหนังสือที่ครูเขียนขึ้นมาเองนะคะ เล่มนี้เลยเป็นชื่อเรื่องว่าใครๆก็ไปเที่ยวออสเตรียบาวาเรียนะคะ หลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่ทราบนะคะว่าประเทศที่ใช้ภาษาเยอรมันไม่ได้มีแค่ประเทศเยอรมนีเท่านั้นนะคะ แต่ว่ายังมีประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ หรือเขาเรียกว่าชไวซ์เนาะ Die Schweiz นะคะ แล้วก็ประเทศออสเตรียนะคะ ก็คือเออสเตอไรช์นะคะ รวมถึงอีกประเทศนึงค่ะ ประเทศเล็กจิ๋วเลยที่อยู่ระหว่างออสเตรียนะคะ กับสวิตเซอร์แลนด์นั่นก็คือลิกเทนสไตน์ค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือใช้ภาษาเยอรมันเป็นภาษาทางการหมดเลยค่ะ แต่ว่าอาจจะมีเป็นภาษาถิ่นหรือว่าเป็นเรียกว่าเป็นภาษาของเขาเป็นภาษาถิ่นนะเนาะ เรียกอย่างนั้นละกัน ที่เขาใช้อาจจะแตกต่างจากภาษาเยอรมันกลางบ้างนะคะ ภาษาเยอรมันที่ครูสอนปกติเนี่ยก็คือจะเป็นเหมือนถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือ German Standard นะคะ หรือว่าถ้าเป็นเยอรมันเราก็เรียกว่า Hochdeutsch ก็คือเป็นภาษากลางนะคะ ก็คือเป็นภาษามาตรฐานที่ใช้กันทุกภาคที่เรานับว่าเป็นภาษาทางการนะคะ แต่ว่าก็ไม่ต้องห่วงนะคะ ถ้าไปอยู่ที่อื่นเราพูด Hochdeutsch ไปเขาก็ยังเข้าใจเราค่ะ แต่ว่าปัญหาเนี่ยอาจจะมีว่าเราคุยภาษาถิ่นหรือว่าภาษาที่คนที่นั่นพูดจริงๆอะไรเงี้ย อาจจะ ฟังไม่ออกหรือฟังไม่ค่อยไม่เข้าใจทั้งหมด อันนี้ก็อาจเกิดขึ้นได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ เขาก็จะเป็นภาษาเยอรมันภาษาพูดนะคะ อันนี้ไม่ได้พูดถึงภาษาทางการเนาะ ก็จะเป็นภาษาที่แบบปนกันนะคะ ระหว่างเยอรมันฝรั่งเศสแล้วก็มีอิตาลีด้วย ก็คือคำศัพท์อะไรเงี้ย เขาก็จะใช้ไม่เหมือนกัน บางคำก็คือเรียกต่างกันเลยนะคะ ส่วนเอสเตอไรส์ก็เช่นกันค่ะ ก็จะมีแต่ว่าเอสเตอไรส์เนี่ยยังค่อนข้างใกล้เคียงกับภาษาเยอรมันค่อนข้างมาก นะคะ ก็คือออสเตรียเนาะ อันนี้นะคะ ที่มีเมืองหลวงเป็นเวียนนา ก็เดี๋ยวจะพามาทำความรู้จักนะคะ นิดนึง หนังสือเล่มนี้ก็เขียนขึ้นมาหลายปีแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เหลือแต่ที่เป็นฉบับ พี ดี เอฟ แล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังยังอยากจะเอามาแชร์เรื่องราวดีๆอยู่สำหรับใครที่แบบต้องเตรียมเดินทางย้ายไปอยู่ที่นู่นนะคะ ว่าจะเจออะไรบ้าง สำหรับในวันนี้เนี่ยครูอาจจะยังไม่พูดถึงเรื่อง Österreich เพราะว่า Österreich เนี่ยหรือว่าออสเตรียนะคะ เป็นหนังสือเรียกว่าเป็นเนื้อหาส่วนใหญ่ในหนังสือนะคะ แต่ว่าหนังสือเล่มนี้ก็จะมีเสริมมาส่วนที่เป็นบาวาเรีย นะคะบาวาเรียเนี่ยก็คือเป็นพื้นที่ตอนใต้ของเยอรมนีนะคะ ถ้าเราไปอยู่ที่นั่นบาวาเรียเราก็จะเรียกว่าบาเยิร์นค่ะ บาเยิร์นเนาะมันเป็นรัฐอยู่ตรงนั้นใหญ่ๆนะคะก็จะมีพวกเมืองที่เรารู้จักกันดีก็จะเป็นพวกมึนเช่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าที่ครูเคยเขียนถึงบาวาเรียในหนังสือเล่มนี้ ครูเล่าถึงอะไรไปบ้างวันนี้จะพาแบบดูคร่าวๆนะคะให้นักเรียนพอแบบมีความรู้ทางด้านภาษาเยอรมันหรือว่าทางด้านประเทศเยอรมันไว้บ้างเนาะ ไปถึงจะได้แบบอ่าเราเคยได้ยินอันนี้มาบ้างนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่ะเราลองมาดูกันดีกว่า โอเค อ่ะอันนี้เนาะ ด้านช่วงแรกนะคะก็จะเป็นของเออสเตอไรช์ก่อนเดี๋ยววันหลังนะคะโอกาสหน้าเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวเออสเตอไรช์ค่ะแต่ว่าเดี๋ยววันนี้ขอ พาไปเที่ยวทางเยอรมนีตอนใต้ก่อนนะคะ ต้องเลื่อนไปเรื่อยๆ อ่ะ มาดูตรงสารบัญตรงนี้แล้วกันค่ะด้านแรกจะเป็นออสเตรียหรือเออสเตอไรช์หมดเลยนะคะทีนี้พอมาอยู่ทางด้านที่เป็นบาวาเรียค่ะ ด้านที่ครูแนะนำให้พาไปเที่ยวเลยนะคะก็จะเป็นเอ่อเส้นทางสายโรแมนติกนะคะเส้นทางสายโรแมนติก road อันนี้แบบ Romantische Straße อ่ะเป็นเยอรมันแล้วกันเนาะก็จะเป็นเส้นทางที่คนส่วนใหญ่ค่ะเขาจะนิยมขับรถจากไม่ไม่เหนือ ลงเหนือลงมานะคะไม่ใช่เหนือของประเทศนะคะแต่ว่าเป็นเหนือของช่วงตอนกลางลงมาแล้วอะค่ะ ตอนใต้ตอนเหนือของตอนใต้นะคะไล่ลงมาจนถึงใต้สุดของประเทศเยอรมันก็จะไปสุดที่พวกเมืองฟุตเซินอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่ามาจบที่เมืองเช่นก็ได้แล้วแต่การจัดทริปนะคะแล้วก็การเดินทางก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยไปได้สองทางค่ะ จะขึ้นรถบัสก็ได้นะคะหรือว่าจะขับรถก็ได้หรือว่าจะนั่งรถไฟก็ได้ค่ะแต่ว่าทัศนียภาพเนี่ยมันก็จะแตกต่างกับ กับเอ่อขับรถหรือว่านั่งรถ นะคะ โอเคค่ะขอใส่แว่นนิดนึงเมื่อกี้นะคะ <laughs> stop วิดีโอมาไปหาแว่นค่ะเพราะจะมองไม่เห็น <laughs> ค่ะอันนี้นะคะ ในเล่มนี้ก็จะแนะนำเนาะว่าไปได้ยังไงบ้างนะคะซื้อตั๋วประเภทไหนบ้างแล้วก็จะเริ่มจากเมืองฟุตเซินค่ะหรือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นเมืองที่แบบ เรียกว่ามีดินแดนของปราสาทเทพนิยายอาจจะมีหลายคนเคยได้ยินแล้วนะคะก็คือปราสาทนอยชวานสไตน์ที่มีชื่อเสียงของเยอรมนีตอนใต้นั่นเองปราสาทแห่งนี้นะคะก็คือเรียกได้ว่าเป็น ต้นกำเนิดหรือว่าเป็นแรงบันดาลใจให้กับปราสาทดิสนีย์แลนด์นะคะ ปราสาทเจ้าหญิงของดิสนีย์แลนด์เนาะ แล้วก็ครูก็จะมามาที่โบสถ์วีสเคียเชอร์นะคะ ก็จะเป็นโบสถ์แบบอัญมณีแห่งศิลปะร็อกโคโค่กลางทุ่งกว้างนะคะ มาถึงเมืองเอาท์บวกค่ะ เป็นเมืองแห่งจักรพรรดิโรมันนะคะ จากนั้นมาที่โดนาเวิร์สนะคะ ก็คือจะเป็นเมืองเก่าของชาวประมงค่ะ เมืองนี้ก็คือจะมีแบบน้ำนะคะ ล้อมรอบค่ะ ต่อมาค่ะฮาบวกนะคะ ก็คือเป็นเมืองปราสาทเหนือลำน้ำนะคะ ตามด้วยเนิร์ดลิงเกนค่ะ ก็คือจะเป็นเมืองที่ล้อมรอบ เป็นเมืองในวงกลมนะคะ เราสามารถเดินเที่ยวในเมืองนั้นได้เลย มีดึงเคลบูลด้วยค่ะ เป็นเมืองของเหล่านักรบตัวจิ๋ว เดี๋ยวจะพามาให้ดูภาพเนาะ แล้วก็ฟอยช์วาเกนนะคะ ศาสนสถานงามตามแบบฉบับโรแมนติก มาตามที่ปราสาทชิลลิงเฟิร์สค่ะ เมืองนี้แนะนำเลยโรเทนบวกอบเดทาวเบอร์เมืองสวยยุคกลาง นะคะ หมู่บ้านคริสต์มาสก็คือเมืองเนี้ยชอบมากเลยค่ะ เพราะว่ามันใช้บ้านแบบยุคกลางนะคะ แล้วก็ มันยังรักษาความเป็นแบบดั้งเดิมเอาไว้ได้ดีมาก เดี๋ยวครูจะเปิดรูปให้ดูนะคะ และในนั้นเนี่ยก็จะมีหมู่บ้านคริสต์มาสที่เปิดตลอดทั้งปีสำหรับใครที่แบบชื่นชอบเทศกาลคริสต์มาสหรือว่าแบบเป็นพิเศษอะค่ะ ต้องไปเยี่ยมเมืองนี้เลยอะเอาจริงๆก็ครูชอบมาก <laughs> ชอบมากเป็นเมืองที่แบบเป็นเมืองหนึ่งในความประทับใจเลยนะคะ ต่อมา ไวเคอร์ฮัมส์นะคะ ก็คือเมืองปราสาทงามตามฉบับบาโรกนะคะ ตามมาด้วยบาร์เมอร์เกนฮามนะคะ ก็คือเป็นเมืองสปาน้ำแร่ค่ะ แล้วก็มีลาวดาเคอนิกส์โฮเฟนนะคะ เมืองไร่ไวน์แสนสงบค่ะ มาที่ทาวเบอร์บิชอปฮามนะคะ เป็นบ้านบิชอปแห่งหุบเขาทาวเบอร์ แล้วก็เวิร์สบวกนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นประตูสู่เส้นทางโรแมนติก ก็คือใครที่เดินทางมาจากตอนเหนือนะคะ ลงสนามบินฟรังก์ฟวร์ตแล้วก็นั่งมาที่เมืองเวิร์สบวกเลยค่ะ เป็นจุดเริ่มต้นที่เรียกได้ว่าดีที่สุดของการเดินทางบนเส้นทางสายโรแมนติกนะคะ นี่ไง นี่ไง นี่คือเมือง เอ่อ เอ่อ อะไรนะ ที่คุณพูดถึงเมื่อกี้โรเทนบวกออฟเดอะทาวเบอร์เมืองสวยยุคกลาง แล้วก็มีหมู่บ้านคริสต์มาสมุมนี้เลย เป็นมุมที่แบบฮอตฮิตมากนะคะ เนี่ย บ้านในยุคกลางจะเป็นแบบนี้ค่ะ หลังคาจั่วสามเหลี่ยมนะคะ แล้วก็มีสีสันแบบสดใสแบบพาสเทลนิดนึงนะคะ อ่ะ เรามาดูกัน เส้นทางที่ครูพูดถึงนะคะ ก็คือจะเริ่มต้นตั้งแต่เวิร์สบวกตรงนี้ เห็นไหมคะ ไล่ลงมา ตึก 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 ส่วนใหญ่เขาก็จะไล่ลงมาเอาส์บวก แล้วก็เนี่ยเวิร์สบวก โรเทนบวก อัปเดตทาวเบอร์นะคะ มิวนิก หรือมุนเชนนะคะ แล้วก็มาที่ฟุตเซนเลย อันนี้ก็คือจะเป็นเมืองที่มีปราสาทนอยชวานสไตน์ นะคะ ส่วนใหญ่ถ้ามาแถวแถวนี้ แถวแถวมุนเชนหรือเมืองทางตอนใต้เนี่ย ถ้าอยากไปประเทศอื่นนะคะ เราก็จะไปประเทศเออร์สไลท์ได้ ก็คือตรงนี้ จะมาซาลซ์บวร์กก็ได้นะคะ ที่มีฮาวสตัด ที่คนนิยม หรือว่าจะข้ามมาตรงนี้ก็ได้ค่ะ เป็นชไวซ์หรือว่าสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ส่วนที่ครูบอกว่าเป็นประเทศเล็กๆตกก็ลิกเทนสไตน์ที่พูดภาษาเยอรมันก็คืออยู่เชื่อมตรงกลางระหว่างสวิตเซอร์แลนด์กับ เออสเตอไรช์ตรงนี้นะคะ น่ารักมาก แต่ว่าเดินเที่ยววันเดียวก็หมดตรงนี้เนาะ อ่ะ เนี่ยแหละค่ะ ก็คือเส้นทางที่ครูพูดถึงเห็นไหมคะว่าเยอรมนีเนี่ยมันกว้างใหญ่มากเลย เบอร์ลิน เมืองหลวงนะคะ อยู่ตรงนี้ทางเหนือเหนือหน่อย แต่ไม่ได้เหนือสุดนะคะ เหนือสุดคือต้องขึ้นมาทางนี้ ค่ะ ช่วงฟรังก์ฟวร์ต อันนี้เราก็คือจะนับตั้งแต่เยอรมันตอนกลางลงมาเห็นไหมคะ ตรงที่เป็นเส้นทางโรแมนติกก็จะเริ่มจากตรงนี้ไล่มา อ่า เดี๋ยวเราจะมาดูกัน ขอไปที่เส้นทางสายโรแมนติกเลย วาร์ปมาเลย อยู่ไหนเอ่ย อ่าฮะ เริ่มที่ ตรงนี้ค่ะ อ่ะ โอเคค่ะ มาดูตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ คือจุดเริ่มต้นนะคะ เมืองเวิร์สบวกนะคะ ลงมาถึงฟุตเซนนี่ก็คือระยะทางที่ค่อนข้างยาวเนอะบนเส้นทางสายโรแมนติกนะคะ เห็นไหม เขาเขียนว่า Romantische Straße ก็คือเส้นทางสายโรแมนติก นะคะ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ อันนี้ก็จะเล่าถึงประวัติความเป็นมานะคะ ระยะทางประมาณ สามร้อยสี่สิบ กิโล ถ้าเราจะเดินทางบนเส้นทางสายนี้เนาะ แต่อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบเป็นตารางเดินรถนะคะตั๋วประเภทตั๋วก็คือมีประเภทหลากหลายมาก เราอาจจะซื้อเป็นตั๋ว Bayern Ticket ก็ได้นะคะ ก็คือตั๋วแบบที่เดินทางในรัฐบาเยิร์นหรือว่าบาวาเรียนั่นเอง อันนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูต่อ อ่ะ เรามาดูกันที่เมืองแรกกันนะคะ นี่คือฟุตเซนค่ะ นี่ก็คือความงดงามของปราสาทนอยชวานสไตน์นะคะ นี่เลย เป็นดินแดนของปราสาทเทพนิยายเนาะ อันนี้ข้างๆนะคะ มองไปฝั่งตรงข้ามก็จะเจอปราสาทโฮเฮนชวันเกาค่ะ เป็นปราสาทของ พ่อหรือบิดาของกษัตริย์ลุดวิกที่สองเหมือนกันนะคะ ตรงนี้ เป็นที่ตั้งนะคะ ของปราสาทโฮเฮนชวันเกา นี่ค่ะ นี่สวยมากเลย เมื่อกี้เป็นภาพแบบตอนหิมะตกนะคะ อันนี้ก็คือเป็นภาพแบบช่วงฤดูใบไม้น่าจะร่วงเนอะ เพราะว่าใบไม้เริ่มเป็นสีแดงแล้ว ไปฤดูไหนก็สวย ใช้คำนี้ละกัน ก็จะได้ภาพที่แบบสวยคนละแบบนะคะ หน้าหนาว ถ้าไปตอนเจอหิมะเนาะ มันก็จะแบบเป็นภาพอย่างที่เห็น สีขาวๆ ปกคลุมปราสาทแบบนี้ นะคะ ถ้าไปฤดูใบไม้ผลิก็จะสดใสเขียวชอุ่มหน่อย ไปฤดูใบไม้ร่วงก็เนี่ยค่ะ แบบมีสีแดงส้มแซมสลับกันไปนะคะ อันนี้เป็นโบสถ์วีสค่ะ เขาว่ากันว่าเป็นโบสถ์ที่สวยงามมากนะคะ ของเยอรมนีก็สวยจริงๆ ถ้าได้ไปเห็นด้วยตานะคะ ก็แบบเป็นแบบ สีขาวนะคะ ประดับด้วยตกแต่งแบบเนี้ยค่ะ งดงามมาก ดูไม่ได้หรูหรามากมายนะคะ แต่ว่าเขาเรียกว่าเป็นอัญมณีแห่งศิลปะร็อกโคโค เลยนะคะ ก็คือเป็นศิลปะในยุคนั้น มีภาพพระเยซูอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ มาตามที่เมืองอัลค์บวกค่ะ อันนี้ก็เป็นไม่ได้เป็นเมืองใหญ่มากนะคะ แต่ว่าก็เป็นเมืองที่มีการจราจร มีเรียกว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวแห่งหนึ่งนี่ค่ะ นี่คือใจกลางเมืองอัลค์บวก นะคะ ให้ดูเนาะฟุกเกอร์ไรอันนี้ก็คือจะเป็นเหมือนครอบครัวหนึ่งตระกูลหนึ่งที่แบบค่อนข้างมีชื่อเสียงในสมัยก่อนนะคะ แบบมีฐานะ ค่ะ นะคะ อ่าตัดไล่มาเรื่อยๆ ดูต่อไปค่ะ อันนี้เป็นบ้านเกิดของคุณพ่อโมซาร์ทก็มานะคะ บ้านเบรชค่ะ เป็นนักเขียนชื่อดังนะคะ ของคนเยอรมัน มีโรงละครหุ่นกระบอกค่ะ นี่ แล้วก็เป็นพิพิธภัณฑ์นะคะ เปิดให้ดูเนาะ ต่อมาโดนาเวิร์ฟค่ะ เป็นเมืองเก่าชาวประมงเห็นไหมคะ เมืองจะเป็นลักษณะแบบเนี้ย คือมีแม่น้ำล้อมรอบ ชื่อมันบอกแล้วว่าโดนาวเนาะ ก็คือแม่น้ำดานูบนั่นเอง นะคะ เมืองนี้ก็เป็นเมืองเล็กๆ น่ารักสงบสงบนะคะ นี่ มีพิพิธภัณฑ์ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นธรรมชาติไม่ใช่เมืองใหญ่นะคะ แต่ว่าเป็นไปเที่ยวเมืองสงบสงบมันก็เหมาะกับการเดินเล่นนะคะ ผมว่ามันก็เหมาะกับการที่จะแบบเรียกว่าทอดความคิดเนาะ แล้วก็ดูเขาแบบชีวิตผู้คนเนาะ อันนี้ก็จะมีน้ำพุนะคะ เป็นตัวตรงในตัวเมืองเก่านิดนึง นี่ เป็นบ้านแบบทรงหน้าจั่วนะคะ ต่อมาค่ะ ฮาบัวค่ะ เมืองปราสาทเหนือลำน้ำ นี่ มองจากมุมบน อันนี้ก็จะเห็นแบบเป็นเมืองตั้งอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็เป็นริมน้ำ นี่ค่ะ ต่อมาเนิร์ดลิงเกนค่ะ อันนี้ก็คือเป็นเมืองในวงกลมนี่เห็นไหม พอมองจากข้างบนแล้วเขาก็จะมีกำแพงเมืองล้อมรอบ ไปแบบนั้นนะคะ สวยดี อันนี้ก็คือเป็นกำแพงเมืองเก่า สิ่งที่น่าทำก็คือเนี่ยเดินรอบกำแพงเนี่ยเลย นะคะ ไปที่หอคอยไปดูมุมสูง แบบนี้เนาะ อ่า ต่อมา มาดูต่อค่ะ อันนี้ดึงเคลบูนะคะ เมืองนี้ก็เป็นเมืองเล็กๆ น่ารักน่ารักอีกเมืองหนึ่งนะคะ นี่คือใจกลางเมือง เขาก็จะมีบางทีเขาก็จะมีแบบโชว์แสดงต่างๆเนี่ยนะคะ ออกมาตรงกลางเมืองในช่วงเทศกาลสำคัญของเขา ไล่ลงมาต่ออีกนะคะ ดูเลยนี่เป็นภาพโดยรวมๆมีที่เที่ยวหลายที่มี Museum พิพิธภัณฑ์ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ อันนี้ก็เป็น Schillingsfürst นะคะ อ่าแล้วก็มาที่ Rothenburg ob der Tauber เมืองสวยยุคกลาง หมู่บ้านคริสต์มาสที่ครูบอกนี่ไง สวยมากเลยเห็นไหมคะ นี่เป็นภาพ การเดินทางก็สะดวกสบายอยู่นะคะ ก็คือมีรถไฟจากเมืองใหญ่มาถึง แต่เราก็ต้องอัดต่อขบวนเล็กๆนะคะ มาที่เมืองด้วยนี่ นี่คือใจกลางเมืองช่วงที่เป็นตลาดคริสต์มาส ไม่อาจจะบอกเลยว่านี่คือครูเอง แอบติดมาได้ไงก็ไม่รู้ในรูปนี้ ตลกมากเพิ่งเห็นเหมือนกันค่ะเนี่ย <laughs> ว่ามีรูปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทัวร์นำเที่ยวแบบ Stadtrundfahrt นะคะ แบบมีเที่ยวรอบพาชมเที่ยวเดินรอบเมือง อันนี้ก็คือหมู่บ้านคริสต์มาสที่ครูบอกเนาะ ภายในเนี่ยค่ะ ภายในบ้านหลังนี้นะคะ ก็เหมือนเป็นอารมณ์แบบพิพิธภัณฑ์คริสต์มาส มีเรื่องราวของเทศกาลนี้นะคะ มีเครื่องประดับตกแต่งของอะไรเงี้ย น่ารักมากเลยแหละ ยิ่งไปช่วงคริสต์มาสยิ่ง ยิ่ง ยิ่ง ยิ่งจะรู้สึกว่าแบบมันประทับใจนะคะ อ่าไล่ลงมาถึงตรงนี้นะคะ นี่ไงเป็นบรรยากาศช่วงแถวหมู่บ้านคริสต์มาสนี่ก็ครูเองอยู่เหมือนกัน ระรื่นมากนะคะ ในเวลานั้น มาดูต่อนี่เป็นมุมที่แบบเดินชมรอบเมือง ก็จะแบบอิฐส้มๆ แดงๆ เหลืองๆ แบบนี้นะคะ น่ารักดีเมืองนี้ อันนี้ภาพยังโหลดไม่ขึ้นอ่ะรอแป๊บนึง มาแล้วมาแล้วเห็นไหมคะนี่เป็น Rothenburg ob der Tauber ในช่วงคริสต์มาสเขาตกแต่งงดงามมากเลยเห็นปะคะ ไฟสลัวสลัวนะคะ ตามทางเดินแบบนี้เนาะมีรถน่ารักนะคะ ต่อมาเมืองต่อมาค่ะไวเกอร์ฮามค่ะ อันนี้ก็เป็นเมืองเล็กๆ อีกเช่นกันอ่าจะไปแบบผ่านๆบาสแมเกิลฮามนะคะ ก็เป็นเมืองสปาน้ำแร่เหมือนกันค่ะ เราดาเคอนิกโฮเฟนนะคะ เมืองนี้เด่นเรื่องไร่ไวน์นะคะ แล้วก็นี่มีสะพานแบบนี้ คนก็จะชอบมานั่งตากแดด อาบแดดกันนะคะ ช่วงนั้นแบบอากาศดีๆ ทาวเบอร์บิชอปฮามค่ะ อันนี้ก็เป็นเมืองเล็กๆ ที่แวะผ่านได้นะคะ มันไอ้เส้นที่เป็นเมืองเล็กๆเนี่ยค่ะ มันก็คือเป็นเหมือนเป็นเหมือนแบบเมืองระหว่างทางที่ต้องตัดผ่านไปนะคะ มันอาจจะไม่ได้มีอะไรโดดเด่นมากนัก แต่คือระหว่างทางที่ผ่านไปเมืองเส้นเนี้ย ก็คือมันเรียกว่ามันมีวิวทิวทัศน์ตามข้างทางอะค่ะ ที่น่าประทับใจนะคะ จนมาถึงเมืองสุดท้ายนะคะ ก็คือเมืองเวิร์สบวก เป็นเมืองที่เรียกว่าอยู่ทางตอนเหนือของเส้นทางโรแมนติกนะคะ อันนี้คือที่ครูเล่าเนี่ยครูเล่าย้อนมาจากทางใต้เนาะ เพราะว่าหนังสืออะค่ะได้เขียนถึงตอนต้นเกี่ยวกับเออสเตอไรช์เอาไว้ ซึ่งถ้าเรามาจากเออสเตอไรช์นะคะ เราก็ควรจะมาขึ้นทางตอนใต้ มันจะต่อกันพอดีนะคะ อันนี้ก็เวิร์สบวก คนก็จะนิยมไปเดินสะพานตรงนี้ ดูวิวทิวทัศน์แบบนี้ นะคะ Marktplatz อย่างเงี้ยก็คือเป็นจัตุรัสกลางเมือง ซึ่งก็จะมีในเกือบทุกๆเมืองเลยมันเป็นย่านใจกลางเมือง เป็นจุดนัดพบที่สำคัญนะคะ ถ้าไปเยอรมันแล้วแบบไม่รู้จะไปเจอที่ไหนอะไรเงี้ยก็ Marktplatz ไว้ก่อน นะคะ แต่ก็ระบุตำแหน่งนิดนึงว่าตรงไหนของ Marktplatz อะไรอย่างนี้นะคะ อ่ะและนี่ก็เป็นสะพานเก่าคนก็ไม่ได้นิยมถ่ายรูปกันนะคะ ครบแล้ว พามาเที่ยวคร่าวๆนะคะ ในเยอรมนี เดี๋ยวครั้งหน้า ถ้ามีโอกาสนะคะ ก็จะพามาเที่ยวต่อที่เอสเตอไรช์นะคะ ในเล่มนี้ ค่ะ ก็ถ้าใครจะไปเที่ยวเยอรมนีนะคะ หรือจะไปอยู่ที่นั่น หรือว่า เรียกว่าจะไปเที่ยวเอสเตอไรช์ออสเตรียอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ หยิบเล่มนี้ไปดูได้นะคะ ก็จะช่วยให้การเดินทาง การกินอาหาร ข้าวสับพื้นฐานต่างๆ สะดวกสบายขึ้นนะคะ ในนี้ครูก็ได้เขียนเอาไว้เหมือนกันนะคะ เกี่ยวกับว่าภาษาเยอรมันที่เรียกว่าจำเป็น เนาะสำหรับ การใช้เวลาที่แบบเราจะเดินทางไปที่นู่น เช่นพวกรถไฟนะคะ สวัสดีทักทาย หรือว่าเป็นป้ายต่างๆที่ขึ้นตามแบบสถานที่ท่องเที่ยวว่านี่คือปราสาทนะ อันนี้คือถนนนะ อันนี้คือซอยนะ หรือแม้ว่ากระทั่งของกินนะคะ ในเนี้ยก็จะเขียนแนะนำของกินที่แบบเป็นแบบเยอรมันดั้งเดิม หรือ เอสเตอไรช์แบบดั้งเดิมมากๆนะคะ เราก็ได้เรียนคำศัพท์จากชื่ออาหารไปด้วย ยังไงก็ฝากอันนี้ไว้ด้วยแล้วกันค่ะ นี่นี่นี่บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ Tschüss.